สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่รายการเช้าวันเสาร์เราคิดถึงพระวาจานะคะ
ใช่แล้วค่ะ รายการของเราก็เป็นรายการที่อยากจะเชิญชวนคริสตชนทุกท่านนะคะ จะได้คิดถึงพระวาจาของพระเจ้า เป็นประจำทุกวันแล้วก็ทุกช่วงเวลาของชีวิตด้วยค่ะ
ค่ะ และวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่วัดนักบุญกาเยตาโนบางน้อย หรือส่วนใหญ่คริสตชนราชบุรีก็จะเรียกกันสั้นๆว่าวัดบางน้อยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ภูมิทัศน์ที่เนี่ยงดงามมาก เพราะว่าวัดแห่งนี้ตั้งอยู่ริมน้ำด้วยนะครูจอย
ใช่แล้วค่ะ วัดเล็กๆแห่งนี้นะคะ ก็มีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะ ก็คือตั้งแต่สมัยปี หนึ่งเก้าห้าห้า นะคะ คุณพ่อเจ้าวาดวัดบางนกแขวกนะคะ คุณพ่อเดมัวรีนะคะ
อืม
ก็ได้เดินทางมาทำมิสซาให้กับคริสตชนที่บางน้อยนี่นะคะ โดยทำมิสซาอยู่ที่โรงสีนะคะ ของครอบครัวชวนใช้นะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นในหนึ่งปีเนี่ยก็ได้มาซื้อที่นะคะ เป็นเป็นพื้นที่ที่เป็นเคยเป็นโรงหมอนะคะของคุณหมอสวัสดิ์นะคะ
อืม อืม
เพื่อดัดแปลงบ้านนั้นให้เป็นวัดชั่วคราวนะคะและที่สุดหลังจากนั้นอีกหนึ่งปี
ค่ะ อ๋อค่ะ
หนึ่งเก้าห้าเจ็ด ก็เลยได้ทำเป็นวัดนะคะ โดยถวายชื่อว่าวัดนักบุญกาเยตาโนนะคะ เป็นชื่อของพระสังฆราชองค์แรกของสังฆมณฑลราชบุรีนั่นเอง
ก็เย อ่า ท่านปัสสปีใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะใช่แล้วนะคะ แล้วก็ที่สุดนะคะ ก็วัดหลังนี้ก็ได้มีเป็นชุมชนเล็กๆนะคะ แล้วก็มีการพัฒนา
อืม
แล้วก็มีการผุพังปรับปรุงไปนะคะ ในสมัยของคุณพ่อชุนเองโกเครือนะคะ คุณพ่อก็ได้มาเปลี่ยนไม้กระดานที่วัดนะคะ
อืม
แล้วก็มีการปรับปรุงครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งสมัยของคุณพ่อปรีชานะคะ
ค่ะอืม
ก็ได้รื้อ แล้วก็สร้างใหม่ แล้วก็มีการปลุกเสกกันอีกครั้งหนึ่งในปี
อืม
สองพันสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ
อืมค่ะได้ยินมาวัดแห่งนี้ก็มีกระแสเรียกของความเป็นพระสงฆ์ด้วยใช่ไหมครูจอย
ใช่แล้วค่ะ ก็ในสมัยนั้นนะคะ ก็มีครูคำสอนนะคะที่สอนคำสอนเด็กๆอยู่เป็นประจำคุณครูมนทา
ค่ะ อืม
นะคะ นามสกุลอ่องนาวา ก็ได้สอนคำสอนเด็กๆ แล้วก็ในปีที่เสกวัดนะคะ ก็มีเด็กชายคนหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ได้รับ ได้รับศีลมหาสนิท
อ่า
นะ ก็คือคุณพ่อ คุณพ่ออะไรทราบไหมคะ
คุณพ่อประดิษฐ์นึกไหมคะเรียกได้ว่าพ่อประดิษฐ์
เดา ใช่ค่ะคุณพ่อประดิษฐ์ว่องวารีนั่นเองนะคะ
ค่ะอืม
ก็เป็นบ่อเกิดแห่งกระแสเรียก แล้วก็อยู่ในชุมชนแห่งนี้นะคะ
อ่าจะเห็นได้ว่าขนาดเป็นวัดเล็กๆนะคะแต่ว่าสิ่งที่ครูรักประทับใจเมื่อกี้ที่ครูจอยบอกเนาะวัดเล็กๆนะคะแต่ยังมีการติดตามมีการอธิบายมีการสอนคำสอนให้กับเด็กๆแล้วก็เป็นที่มาของกระแสเรียกของการเป็นพระสงฆ์ด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะเรามาอยู่ที่นี่เนาะวันนี้เราจึงได้พบกับแขกรับเชิญพิเศษนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ที่เรานัดแนะในวันนี้ก็คือเป็นลูกวัดนั่นเองแต่ว่าจะเป็นใครเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะคะ
ค่ะ มาเลยค่ะ
ค่ะ
ให้เรานำพระวาจาสู่ชีวิตนำพระคริสต์ออกไปสู่มวลชน ด้วยการกระทำเต็มด้วยความรักมากล้น เพื่อให้ทุกคนได้เชื่อในพระองค์ นำพระวาจาสู่ชีวิต เราจะใกล้ชิดพระคริสต์องค์เหมือนดังกิ่งก้านใบยึดติดกับลำต้นจะเกิดดอกออกผลจะเกิดดอกออกผลมากมายในชี
ค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่กับแขกรับเชิญคนพิเศษของเรานะคะคุณทรงศักดิ์นะคะวัฒนสกุลนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
รบกวนให้คุณทรงศักดิ์ได้แนะนำตัวเองกับท่านผู้ชมอีกสักเล็กน้อยนะคะ
ได้ครับผม สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมทรงศักดิ์วัฒนสกุลนะครับ นักบุญก็คือดอมินิโกซาวิโอ
อ
นะครับ
อืม
ตอนนี้ก็มาเป็นผู้ดูแลวัด
า
ค่ะ
แต่เบื้องหน้าเบื้องหลังยังไม่พูดว่ามาดูแลได้ยังไง แต่ผมรู้สึกว่ายินดีมากที่คุณครูทั้งสองนะครับ
ค่ะ
ได้ให้โอกาสวัดเล็กๆแห่งนี้ วัดแห่งนี้ผมนึกอยู่แล้วว่าต้องเป็นวัดที่เล็กที่สุด
ค่ะ
แล้วก็ประชาชนคาทอลิกน้อยที่สุด แต่ความ
อืม
อืม
เชื่อในกลุ่มชนของเรายิ่งใหญ่ไม่แพ้วัดใหญ่
อ
นะครับ
อืม
ก็ถือว่าวันนี้เป็นโอกาสดี
า
ซึ่งวัดเราเนี่ยมีครูสองคนเนี่ยจะมาช่วยในเรื่องการทำโปรโมทให้วัดเราให้รู้จัก
<chuckles>
ให้ขยายขึ้นนะครับคนจะได้รู้จักเรามากขึ้น
<laughs> อืม
จะ
อ
ค่ะ
ได้มาเยี่ยมท่านนักบุญมากขึ้น
า
อ
ใช่แล้ว
นะครับ
า
ค่ะแล้วจริงๆแล้วคุณทรงศักดิ์เป็นเอ่อหมายถึงมีถิ่นฐานดั้งเดิมเกิดที่นี่เลยไหมคะหรือว่าโยกย้ายมาจากที่อื่นน่ะค่ะ
เออจริงๆแล้วผมเกิดที่นี่เลยเป็นคนที่
เป็นคน
อืม
เกิดจากที่นี่เลยแต่นี้เมื่อเอ่อตอนตอนที่สำเร็จการศึกษาในในพื้นที่เนี่ย
สมุทรสงคราม อืม ค่ะ
สมัยนั้นอ่ะส่วนใหญ่ก็จะเข้าไปเรียนในกรุงเทพซึ่งผมก็
อ
ค่ะ
จะเป็นแบบนั้น
า
อืม
อืม
นะครับเป็นแบบนั้นก็ไปเอ่อไปเรียนแล้วก็ทำงานอยู่ที่นั่น
อืม
จนรู้สึกอิ่มตัว มีความรู้สึกว่าอยากกลับบ้าน
อืม
อา
อยากกลับบ้านเพื่อมาดูแลเตี่ย
อืม
ตอน
ค่ะ
อา
แม่ผมเสียตั้งแต่ผมเลี้ยงเล็ก
อ
อ
ๆ จะ
า
า
มาแค่ดูแลเตี่ยเท่านั้น
อืม
มีความคิดอย่างนั้นว่าจะกลับบ้านเท่านั้น
อืม
ไม่ได้คิดว่าจะเข้ามาเพื่อจะมาดูแลวัดอะไรนั้น
อืม
ไม่ไม่ใช่ความ
อื
เอ
คิดของผมเลย
ม
นะครับ
อ
ก็เป็นเหตุว่าต้องกลับมาดูแลเตี่ยนะคะที่สุดแล้วก็เลยได้มีโอกาสได้มาช่วยดูแลวัดแห่งนี้ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ ใช่
อยากให้เล่า
ก็คิดว่าน่าจะ
เล่านิดหนึ่ง
น่าจะเป็นน้ำพระทัยของพระ
อา
ค่ะ
มากกว่านะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วตระกูลผมเนี่ย อ่าดั้งเดิมเนี่ยวัดหลังเก่าเนี่ยก็มีคนเฝ้า ซึ่งเรียกเอ่อชื่อลุงนวลผมก็ไม่รู้จักนะผมยังเด็กมาก
ค่ะ
แล้วลุงนวลเสียชีวิตในวัดหลังหลังเก่ากงผมก็เลยถูกบังคับมาว่าเฮ้ยช่วยมาดูแลหน่อย
อืม
อื
ที่วัดนี้ไม่มีใคร
ม
อืม
นั่นแหละมันก็เริ่มจากตรงนั้นนะกงผมมาเริ่มมามาดูแลวัด แล้วหลังจากนั้นกงเสียเตี่ยก็เข้ามาสวม
ค่ะ อืม
แล้วผมก็ไม่รู้จับพลัดจับผลูยังไง ผมก็มาเป็น
ค่ะ
generation ที่สามเนี่ย
ช่วย อา
สืบทอด
เออ
นะคะ
อะฮะ
สืบทอดมาตรงเนี้ย
ทายาท
ก็คิดว่าเป็น เป็น เป็นน้ำพระทัยของพระนะนะ
อ
ถ้าว่า
ค่ะ
า
ถ้าแบบผมไม่มี ไม่มีโอกาส
อืม
ที่จะมาคิดตรงนั้นเลยว่าจะเข้ามาดูแลวัดแต่ถึงเวลานั้นก็ไม่รู้ยังไงว่าต้องมา
อืม ก็มาได้เลยเนาะ
อืมครูรักมองว่ามันเป็นของการซึมซับมากกว่านะ
อา
เราเห็น บางทีเราเห็นในสิ่งที่ อ่า นั่นแหละ ต้นตระกูลเราหรือบรรพบุรุษเราได้กระทำมานะ
อืม
มันก็ง่ายที่จะทำต่อจากท่านด้วยนะ
อืม ใช่
อืม
ค่ะ
ๆ
แล้วนอกเหนือจากมาช่วยดูแลวัดอะค่ะ
ครับผม
ได้มีส่วนร่วมในกิจการของวัด อ่า
อืม
หรือว่ากลุ่มองค์กรของสังฆมณฑลบ้างไหมคะ?
อืม
จริง ๆ บอกตรง ๆ เลยผม Anti มาก ผมอยากจะอยู่
อืม
<chuckles>
นิ่ง ๆ
อืม
เออ
ตอนที่อยู่กรุงเทพเนี่ยผมรู้จักคนเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
บอกตรง ๆ ว่าอาชีพผมเป็นนักขาย
อา
ซึ่งผมจะรู้จักคน
อืม
อื
มาก
ค่ะ
จนผมไม่อยากจะคุยแล้วอะแบบผมอยากจะปิด
มๆ อืม
อืม
ตัวเองแต่มาอยู่ตรงเนี้ย
อืม
ก็มาถึงแล้วมา ถ้าเรามาอยู่นิ่ง ๆ ไม่ช่วยวัดมันก็กระไรอยู่
ค่ะ อ
อืม
แล้วเรามาเป็นผู้อาศัยวัดด้วย
า
บอกตรง ๆ นะพื้นที่นี้
อืม
อืม
ก็คือของวัด
ค่ะ
ค่ะ
เรามาอยู่ฟรีนะครับ มีที่กินที่นอนเนี่ยเราอยู่กับวัดเพราะฉะนั้นเราควรจะต้องทุ่มเทตอบแทนวัดกลับไป
อืมอืม ค่ะ
ก็เลยเข้า
อืม
เอ่อ เปลี่ยนความคิด ก็เลยผันตัวเข้าไป คนเขาแนะนำให้ผมเป็นกรรมการสภาวัดบาง
อื
อา
นกแขวกนะครับ
ค่ะ
ม
ก็โอเคเข้าไป
อ
ค่ะ
ก็ทำตั้ง
า
ตั้งแต่แรกมาอยู่ปัจจุบันนี้ก็เข้าที่ปีที่ สิบสอง แล้ว
อา
ที่เป็น
อืม
เป็นสภาภิ
กรรมการวัดเนี่ย
สภาภิบาลวัด
บาล อ
อา ก็จะ
นะคะ
า
มีพี่อยู่ใกล้ ๆ บ้านเนี่ย อ่า ครอบครัวผดุงผลนะ ก็ทำคู่ด้วยกัน
อ
มีอะไรก็จะช่
ค่ะ
า
วยกัน พอมีงานวัด อ่า เสกวัดบางนกแขวก วัดในเราก็เฮกันไปช่วย
อืม
พอถึง
อา
ค่ะ
เวลาทางนู้นก็เฮมาช่วยเรา
ช่วยเรา
ก็เขาเรียกอะไรลงแรง
อา อาช่วยกัน
เอ่อเหมือนเหมือนลงแขก อะไรอย่างงั้น
อา
อาคำชาวบ้านอะนะ
โอเคใช่เหมือนเอาแรงกันเนาะ ช่วยกันอย่างงี้รบกวนถามนิดหนึ่ง
เออเอาแรงอย่างงั้น
อืม
ค่ะ
ครับผม
ถ้าวัดตรงเนี้ยมีครอบครัวคาทอลิก
เอ่อ ผมต้องพูดว่า
ประมาณ
อ่า อดีตนะครับ สิบสาม ครอบครัว
อื
สิบสาม นะครับ
ม
หลัก ๆ เลย ตอนนี้จะเหลือประมาณสัก
ค่ะ
ห้า ครอบครัว
อืม
ห้าครอบครัวก็รวม
อืม
ๆ กันแล้วเนี่ย ก็จะมีประมาณสมาชิกประมาณตอนเนี้ยประมาณเต็มที่ หกสิบ คน
อืม ก็ถือว่าเยอะนะหกสิบ
หก หกสิบคนเยอะจริง แต่ว่าเราไม่ได้ว่ามีมิสซาเราจะมา หกสิบ นะ หกสิบนี่คือฉลองวัด
อา อ
อืม
เราจะรณรงค์
า
เฮ้ย จะฉลองวัดเรานะ กลับมานะ อยู่กรุงเทพอยู่ประจวบ
อืม
อยู่อะไรเนี่ย มาหน่อยนะ
อืม
อะไรมาแสดงพลังหน่อยเราจะมารวมกันตรงนั้นน่ะเต็ม
อืม
ๆ แต่ปกติถ้าเกิดพ่อมาทำมิสซาเดือนละครั้งเนี่ย
อืม
ก็จะอยู่ประมาณ สิบห้า คน
ใช
สิบห้าคน
่
อืม
เท่านั้น
อืม
ค่ะ
<chuckles>
ก็อย่างที่ทราบเนาะ
ครับผม
วัดแห่งนี้ก็ จริง ๆ ก็มีมิสซาเนาะ ทุก
มิสซา
ส อ่า วันอาทิตย์สัปดาห์ที่
เดือนละครั้ง
สามใช่ไหมคะ
สัปดาห์ที่สาม
อืม
เดือนละครั้ง
เวลา เวลา สิบสี่ นาฬิกานะถ้าสัตบุรุษในสังฆมณฑลราชบุรีนะคะ
ถูกต้อง
อยากจะมาร่วม
<chuckles>
นะมาแวะมาเยี่ยมชมวัด
ยินดีมากเลย ยินดี
วัดหลังนี้ก็ถือว่าเป็นวัดหลังที่ สอง นะคะ
ครับ
ก็หลังแรกเนี่ยในสมัยของคุณพ่อปรีชาเนาะ
อืม
ก็ได้มา
อือฮึ
รื้อไปเพราะว่าปลวกกินเนาะ พอมีการซ่อมแซมบูรณะนะคะ
ใช่
แล้วก็ที่สุดแล้วก็ได้มี
ครับ
มีวัดที่สวยงามนะคะ
อือฮึ
ก็อยาก
อืม
ครับผม
เชิญชวนให้มาชมนะคะเนาะ
ค่ะ
ใช่
อา
นะคะ
อยาก อยากจะรณรงค์ตรงนี้มาก ๆ อยากจะอาศัยสื่อ อยากอาศัยวัดบางนกแขวกช่วย เนี่ยช่วย
อืม
อืม
ประชาสัมพันธ์เรานะเออ
ค่ะ
อืมค่ะ
เราเหมือนเราเหมือนวัดเล็กๆอ่ะแต่อยากเราอยากจะต้อนรับอ่ะนะ
อ
ค่
แต่เราไม่มีโอ
า
ะ <chuckles>
กาสเราก็เลยต้องอาศัยสื่อตรงเนี้ยเออ
<laughs>
เออ
อาศัยตรงเนี้ยก็ตอนฉลองวัดทีผมก็ส่วนใหญ่ผมจะเป็นคนขอบคุณแขกอะนะ
เนาะ อื
อา
ส่วนใหญ่อะนะผมก็จะช่วยแบบเนี้ยพยายามแบบให้มาหาเราหน่อยมา
ม เชิญชวนอา
ประชาสัมพันธ์อย่างงี้นะคะ
ใช่ขับรถตอนนี้ก็ทางรถผ่านแล้วก็ยังไงก็เข้า
ก็ มาสะดวกแล้ว
เออ
อา
ได้ข่าวว่า
เข้ามานมัสการนิดนึง
ค่ะ
จะฉลองวัดวันที่เท่าไรนะคะปีนี้?
อ่าปีนี้ได้ถูกกำหนดแล้ววันอาทิตย์ที่เจ็ดสิงหา
อา
อีก
อา ใกล้
นะคะ
ก็อีกหนึ่งเดือน
แล้วนะคะ อีก หนึ่ง เดือนนะคะ
ใช่
หนึ่งเดือน
ใครสนใจ
ค่ะ
เต็ม
ดูรายการของเรานะคะ ก็นะคะ ปักหมุดมาเลยค่ะ วัดคเยตาโนบางน้อยนะ
อา ใช่ค่ะ
ๆถูกครับ
คะมีขึ้นอยู่แล้วนะคะ ในแผนที่ของเรานะคะ
วัน
ครับผม
นะ
ที่เจ็ดเนาะ
ครับผม
ทีนี้รบกวนถามนิดถามต่อไปเลย
ครับผม
เอ่อ ได้ ได้มีโอกาสเห็นคุณทรงศักดิ์เนี่ยได้เคยอ่านบทอ่านเนาะในวัดด้วยนะ
อา
เวลาที่มิสซา
อืม ครับ
แล้วก็เป็นคนที่มีเสียงเพราะมากนะ ครูรัก
อ๋อขอบคุณมาก
ครูรักรู้สึกครูรักชอบเสียงความความนุ่มของเสีย
<laughs>
<chuckles> อืม
งทีนี้
ค่ะ
ขอบคุณครับ
โดยส่วนตัวแล้วเนี่ย ได้ ได้ ได้ลองเคยแบบ เอ่อ หรือว่าจัดสรรเวลาอ่านพระคัมภีร์ส่วนตัวบ้างไหมคะ เวลาไหนบ้าง?
ส่วนตัวอ่าผมต้องบอกนิดนึงการอ่านพระคัมภีร์นะตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้คิดอะไรเลยไม่ได้คิดอะไรเลย
อืม
อืม
ตอนผมทำงานเนี่ยผมไปเจอบอกตรงๆว่าผมไปเจอพี่น้องซึ่งเป็นโปรเตสแตนต์
ค่ะ
อืม
เขาจะมาคุยกับผม
อืม
ตลอดแล้วผมก็สังเกตว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่โปรเตสแตนต์ทำไมเขาเร่าร้อน
อืม
เออ
เขาหยิบพระคัมภีร์มาเนี่ยเขาเปิดเลยนะบทนี้บทนี้ปุ๊บปุ๊บ
เออใช่ๆ
แล้วคุยกับผม
ๆ
ผมก็รู้สึกท้อใจเอ๊ะเราเป็นคาทอลิกทำไม
อืม
<chuckles>
เราไม่เป็น
ทำไมเรา
ท้อใจ
อย่างนั้น
<laughs>
ซึ่งผมก็บอกอ่าครูจอยตั้งแรกแล้วว่าผมไม่ใช่เป็นตัวคนอ่านเอ่อพระคัมภีร์ตัวยงไม่เลย
อื
อืม
นะผมเขาแทบจะโนเนมด้วยซ้ำไปแ
ม ๆ ค่ะ
ค่ะ
ต่นี้ว่าตอนที่มีเวลาเนี่ยเมื่อกี้ครูจอยใช่ไหมครับถามผมว่าเอาครูรักว่า
ครูรักค่ะ อันนี้ครูรักอา
ผมจะอ่านตอนไหน
อา
โดยปกติผมจะอ่านตอนที่แบบผมทำกิจกรรมของส่วนตัวเรียบร้อยแล้วผมจะมา
อ
อืม
นั่งเปิดอ่าน
ืม อืม
และการเปิดอ่านผมก็ไม่ใช่ว่าจะต้องอ่านของนักบุญคนนั้นคนนี้ผม
อืม
อา
เปิดเลยปึ๊ดพระให้อ่านอะไรผมอ่านตรงนั้น
อาเหมือน
อืม
เหมือนภาวนา แล้วก็พระเจ้าต้องการบอกอะไรกับฉันในวันนี้ก็คือเปิด
ใช่
อย่างงี้
อ
ใช่
ใช่ไหม เออ
แล้ว
ืม
นี่ก็เป็นวิธีการหนึ่ง
ก็แปลก แล้วก็แปลกอย่างผมจะอ่านไอ้บทซ้ำๆที่ผมผมผมอ่านแล้วอะ
เออ
เออจะจะต้องมีอะไรตรงเนี้ย
อืม
เออเคยอ่านแล้ว
คล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างงี้นะ
เออ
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 ใช่มันก็เลย
แล้วอย่างงี้มีพระวาจาตอนไหนที่รู้สึกว่าประทับใจ
อืม
หรือเป็นพระวาจาประจำใจที่จำได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีไหมคะ?
นี่แหละ ที่ที่ผมบอกกันที่ผมเจอบ่อยเนี่ยแหละคือว่ามันก็เลยซึมซับว่าเฮ้ยรู้สึกว่าอันนี้หรือเปล่าที่ทำให้เราประทับใจพระวาจาอันนี้
อืม
อืม
มันก็จะไม่ใช่อันเดียวนะ
ค่ะ
ค่ะ
อันแรกก็คือว่าอ่าสิ่งที่พระบอกผมเนี่ย
ค่ะ
บอกว่าการเวลาที่พระให้เนี่ยไม่เท่ากันแต่ละคน
อืม
อืม
เราอาจจะได้เอาพูดถึงอายุเลย
อืม
เราเกิดมาเราไม่รู้หรอกว่าพระจะให้เราเท่าไหร่
อืม ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราเตรียมความพร้อมไว้
อืม
พระวาจาที่ผมประทับใจก็คือว่าจงเตรียมพร้อมไว้
อืม
อืม
เมื่อพระบุตรเสด็จมาเมื่อไหร่เราไม่รู้เพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
อือฮึ
เราต้องเตรียมพร้อม
อืมอืม
และตรงนี้มันก็มีเป็นสิ่งที่สอนใจผมเหมือนกับว่า
อืม
ผมมีเตี่ยอยู่
อืม
ผมจะคอยสิ้นเดือนค่อยมาให้ตังค์เตี่ยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ตอนนั้นผมรู้สึกผมคิดผิดอะ
อืม
อืม
ทำไมจะต้องรอเวลาเหมือนพระบอกว่า
อืม
เออ ๆ
พระบุตรจะเสด็จมาเมื่อไหร่เราไม่รู้หมายถึงว่าเตี่ยอยู่กับผมอะ
อา
อืม
ผมไม่รู้หรอกผมจะไปก่อนเตี่ยหรือเตี่ยจะไปเมื่อไหร่ทำไมเราจะไม่ไม่ไม่ใช้เวลานั้นให้เกิดประโยชน์ที่สุด
ค่ะ
อา
ทำไมต้อง
อืม
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้
อา
อืม
ถึงเวลาก็จริงๆอะเตี่ยผมจากไปโดยที่ว่าผมรู้สึกว่าผมยังตอบแทนไม่ไม่ได้
อืม
อืม
เท่าไหร่เลยทั้งทั้งเตี่ยบอกมึงกตัญญูมากนะโทษทีนะที่ใช้คำว่ามึงเตี่ยพูดอย่างนี้จริง
อา <chuckles>
<laughs> เออ
เออ
มึงกตัญญูมากเตี่ยได้จากมึงเยอะเลยแต่ผมรู้สึกว่าผมให้
อืม
อืม
แกนิดเดียว
อ
อืม
เออผมเสียใจตรงนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ประทับใจและเตือนใจผมว่าอย่าประมาทเรื่องเวลาพระ
า อืม
อืม
จะดึงเราไปเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่ค่ะ
อืม
อย่าผัดวันประกันพรุ่ง
ดีจังนะคะ
ใช่เนาะ
ครับ
อย่างงี้คนที่ฟังเราเนาะ เวลาที่ได้ยินคุณทรงศักดิ์แบ่งปัน ก็อาจจะทำให้หวนกลับไปคิดนิดหนึ่งด้วย เฮ้ย
อืม
เรา วันนี้เราให้เวลากับคนที่เรารักมากพอหรือยัง
ใช
ถู
่
อะไรด้วยนะ
กต้องถูก
มัน
คะ
ต้อง
เหมือนกับ
อืม
วันเวลาเนาะ มันมีค่า แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่เราจะต้องจากลาโลกใบ
อืม ใช่
อืม
นี้ไปนะคะแล้วก็
ถูกต้อง
อืม
จริง ๆ เราอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย เราก็อยากจะมีเวลาอยู่ด้วยกันมากกว่านี้
อา
อือฮึ
เราอยากจะแสดงความรักต่อกันมากกว่านี้
<chuckles>
แต่ที่สุดแล้วก็วันเวลาก็ผ่านไปโดยที่เราไม่รู้
ครับ ใช่
ใช่
นะคะ เนาะ
ใช่ครับผม
การการเตรียมพร้อม ก็คือเป็นเรื่องที่จำเป็นมากนะคะ ที่เราทุกคนต้องมีด้วย
ครับ
นะคะ
อืม อันนี้ก็เป็นตอนที่อ่านแล้วก็พบ
ครับผม
มีเหตุการณ์หรือ เอ่อ เหตุการณ์ในพระคัมภีร์ที่ประทับใจ
อืม
หรือ เออจำได้อย่างเงี้ย
อืม มีตอนไหนไหมที่รู้สึกอ่านแล้ว อุ๊ย
เออ
มันติด เอ๊ย ชอบตอนนี้ อะไรอย่างเงี้ย
ชอบตอนนี้เหรอ
เรื่องราวก็ได้อุปมาอะไรอย่างเงี้ย
ในเรื่องราว
ก็
<chuckles>
ก็คงไม่ไม่พ้นกับเรื่องชีวิตตัวเองกับเตี่ยอะไรเงี้ยคืออุปมาก็
อา
<laughs>
คือว่าอ่าบุตรที่หายไป
นี
ค่ะ เอ่
แต่
อ
<chuckles>
แต่ไม่ใช่ว่าผมมีพี่น้องสองคน
อา
อ้าว <chuckles>
ไม่ค่อยจะสนใจไม่ค่อยสนใจเตี่ยเท่าไหร่บุตรที่หาย
อืม
อา
ไปหมายถึงว่าเราไม่ได้กตัญญูที่ว่าเอาทรัพย์สินของพ่อแม่ไปผลาญนะเพียงแต่
ค่ะ
อือๆ ๆ
ว่าเราอ่ะไม่เอาเวลามาให้พ่อแม่
อืม
อืม
ๆ
พอรู้สึกว่าตอนที่ผมกลับมาเนี่ยเตี่ยเขาดีใจแต่
อ
อืม
ผมไม่ได้รู้สึก
า
อืม
เพียงแต่ซื้อของมาให้เอาเงินมาให้
อื
อืม
ซื้อของกินมาให้
ม ๆ
แต่ไม่เคยมาจ้อแจ๊กับเตี่ยเตี่ยสบายดีไหม
อือ ๆ
อืม ๆ
เตี่ยเจ็บป่วยอะไรไหมไปเที่ยวไหมไม่เคยจ้อแจ๊งั้น
อืม
พอผมมานึกถึงอะระยะอ่างที่แบบว่าผ่านมาแล้วเนี่ยทำไมผมมองไม่เห็นตรงนั้นเตี่ยเขารู้สึกเขาเขาเขาปลาบปลื้มยินดีที่ลูกมา
อืม
ค่ะ
อืม
แต่ลูกดันมาเอาเงินมาให้เตี่ยเอาของกินมาให้แล้วผมก็ไปนั่งคุยกับพี่ชายไปนั่ง
อา อา
อืม
อ
ดื่มกัน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้สนใจ
า อาๆ ๆ
อืม
ถึงได้แบบว่าตรงนี้มันมันสร้างความรู้สึกผมมากๆเพราะว่าแล้วก็พระพระวาจาในข้อนี้มันทำให้ผมมาเก็บมาคิดตลอด
อืม
อืมจริงจริงๆ
ก็อยากจะฝากว่า
จริง ๆ ก็อยากจะบอก จริง ๆ แล้วไม่ ไม่แน่ใจว่ายัง มันยังติดอยู่ในใจคุณทรงศักดิ์ไหมอะนะคะ แต่ว่าแต่คุณรักเชื่อว่าเหมือนพระเจ้าก็ให้บท
ครับ
บท บทสอนเรากับการการใช้ชีวิตอยู่กับ
อืม
อยู่ อยู่กับ เอ่อ ผู้เป็นที่รักนะคะ แล้วก็สิ่งที่
อืม
สิ่งที่คุณทรงศักดิ์ได้ทำกับบิดาผ่านมาแล้วเนี่ย รักก็เชื่อว่า พระเจ้าก็รับรู้แหละว่าเราอะรักรักพ่อนะในในในความที่เป็นตัวตนของเราอย่างเงี้
อืม ค่ะ
ครับ
ยนะคะ
ใช่
เนาะ
อืม
แล้วก็ถือว่าจริง ๆ เรื่องเนี้ยเราก็ฟังพระวาจาตอนเนี้ยกันมาหลาย ๆ ครั้งเนาะ บางครั้งเนี่ยเราก็ไม่ได้
อืม
เหมือนกับที่คุณทรงศักดิ์บอกเนาะ มาแล้วก็บางทีก็ไม่ได้ถามสารทุกข์สุขดิบ อะไรเงี้ยเนาะ ก็
ใช่
ใครที่ยังมีเวลามีบิดามารดาอยู่เนาะ
<laughs> ใช่
เราก็อยากจะให้เรื่องนี้พระวาจาของพระเจ้าตอนนี้เนาะ
นะครับ
สะท้อนกลับไปว่าเราต้องให้เวลากัน แล้วก็ชอบตอนนึงนะที่ตอนที่เล่าบอกว่าตอนที่กลับมาพ่อดีใจ เตี่ยดีใจเนาะ
ใช่ใช่เออ
อืม
คิดถึงภาพในพระคัมภีร์เลยเนาะที่บิดาเนี่ยรอคอยลูกนะคะ
ใช่นะอืม
อืม
ว่าเอ้ยลูกกลับมา
อะไรนะมองที่ประตูเสมอเมื่อไหร่จะมา
เอ
ใช่
สักทีนะ
ออะไรเงี้ยใช่ไหม
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นเลยทำให้เห็นภาพแล้วก็คิดถึงเลยว่านี่แหละคือพระวาจาของพระเจ้าก็คือชีวิตของเรานั่นเองนะคะ
<laughs> ใช่ นะคะโอ้อันนี้เนี่ยสอดคล้องเลยนะการที่
ครับผม
อืม
คิดถึงชีวิตเราแล้วก็พระพระวาจาพระเจ้ามาแตะชีวิตเรายังไงเบรกกันสักนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะรู้สึกว่า
ค่ะ เออ
<chuckles>
โอ้จริงๆไม่ได้เครียดนะแต่เป็นเป็นการแบ่งปันที่ดีมากเลย
<laughs> เข้มข้นมากเข้มข้นมาก
เออ
นะ
เลย
ครับผม
มันแต่แต่ความเป็นมนุษย์เราทุกคนนี่แหละที่เราดำเนินชีวิตทุกวันนี้แต่ว่าเดี๋ยวเรามาพักเล่นเกมกันสักเล็กน้อยนะคะนี่คุณรักคุณจอยเตรียมกล่องของขวัญไว้สองกล่องนะคะในนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ได้ครับผม
จะมีสิ่งของอยู่กติกาง่ายๆเลยนะคะเดี๋ยวคุณทรงศักดิ์นะคะเลือกหนึ่งกล่องในสองกล่องนี้เปิดมาเจอสิ่งของแล้วคิดถึงพระวาจาตอนไหนหรือว่า
อืม
อือฮึ
เหตุการณ์อะไรก็ได้ลองจับ
อืม
ครับผม
ดูก็ได้นะคะลองจับดูแล้วเลือกก็ได้นะคะ
ได้ครับ
ว่าเลือกอันไหนนี่อันไหนดีคะ
ผมชอบด้านขวาแล้วกันครับ
ชอบด้านขวาเปิดเล
ด้านขวา
<laughs>
ยค่ะนะ
<chuckles> โอเค
เป็นอะไรนะ
เป็นอะไรนะ
อุ๊ย
ไม่มีการดู
<laughs>
นี่หยิบขึ้นมาได้ค่ะหยิบมาโชว์
<laughs>
โอเค
กล้องได้เลย
โชว์เลยค่ะ
อันนี้ปลาสองนะครับ ปลาสอง
ปลา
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 สอง
ทูนะครับ
สองปลาท
ปลาทู
อ่าปลา
ปลา
ูนะ
ทูนะคะปลา
ทูนะครับ
คะ
ทู
ปลาทู
ปลาทูนะคะ
นะคะ
มาดินแดนแห่งนี้ก็
อ่ะเดี๋ยวให้คุณรักก็ได้ค่ะ
ครับ
อาจจะมีปลาทูให้ทานด้วยนะคะ
เออสอดคล้อง
เออใช่ค่ะ
<laughs>
ปลาทู
กันเลยนะ
ขอบคุณมากครับ
มาอยู่สมุทรสงครามนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แดนดินแดนแห่งปลาทู
อืม
ปลาทูนะคะนะคะ
นั่นเองนะคะ
อือฮึ
อันนี้นะคะ
อ่าคิดถึงอะไรดีปลาทู
เอ่อ ถ้าจะให้เกี่ยวพันกับพระวาจาปลาทู ผมก็คงจะนึกถึงวันที่พระเยซูเจ้าไปพบประชากร แล้วท่านก็ พระองค์ก็สงสารว่าอาหารไม่มี
อืม
อืม
ท่านก็เลยให้บรรดาอัครสาวกนะครับ
อืม ค่ะ
ทำตามที่พระองค์บอก
อืม
อือฮึ
อาสาวกว่ามันจะพอได้ยังไง มีแค่ปลา
อืม
สองตัวขนมปังห้าชิ้น
สองตัว
อืม
อืม
แต่ด้วยความเชื่อพระองค์ก็บอกว่าไปทำเถอะ
อืม
นะครับ
เก็บ
นะคะ
ผม
ได้มากมาย
เก็บได้อ่า
เก็บได้
นะ
เก็บได้
มากมาย
เก็บได้มากมาย
มากมาย
นะครับเมื่อเห็นปลาผมจะต้องถึงพระวาจาข้อนี้
นะคะ เอ
อื
ครับผม
อ
มดี
ฮะ
ครูจอยละ
เออ
<chuckles>
<laughs> อันนี้เดี๋ยวก่อนนะก่อนครูจอยแบ่งปันพระวาจาตอนนี้ก็เป็นพระวาจายอดฮิตนะเวลาที่พูดถึงปลาก็จะคิดถึงตอนที่พระเยซูเจ้าทำอัศจรรย์
ใช่ เออ อาใช่ อืม
นะเพื่อคิดถึงผู้คนรักผู้คนนะ
อืม
ใช่ค่ะ
ประชากรของพระองค์ที่ติดตามแล้วก็
ใช่
ไม่ใช่แค่อิ่มใจนะไม่อิ่มอิ่มท้องด้วยอะไรอย่างนี้นะ
อา
อืม
คะอ่ะครูจอยล่ะครูจอยคิดถึง
ครับ
ถ้าเกิดว่านึกถึงปลาในพันธสัญญาเดิมนะคะ ก็คิดถึงเหตุการณ์ที่พระเจ้าเนี่ยทรงทำกิจการยิ่งใหญ่ในชีวิตของโยนานะคะก็สั่งให้ไปประกาศข่าวดี
อืม
อือฮึ
ที่เมืองนีนาเวใช่ไหมคะที่สุดแล้วโยนาก็ไม่อยากไปนะก็จะหนีนะคะ
ค่ะใช่ใช่ อืม
แล้วก็ที่สุดก็พระเจ้าก็ทำให้เขาต้องถูกโยนลงมาในทะเล แต่ก็มีปลาตัวหนึ่งเนี่ยมากลืนเขาเข้าไปนะคะ
อืม
สามวันก็ไปคายเขาออกในเมืองที่พระเจ้าต้องการให้เขาไปอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles>
แล้วก็เป็นบทสอนอย่างหนึ่งนะคะว่าบางที เราอะก็ดื้อนะคะ ชีวิตก็ดื้อนะ
อืม
แต่พระเจ้าก็จะมีหนทางที่จะเรียกเรากลับมาใน ในสิ่งที่พระองค์ปรารถนาหรือมีพระประสงค์ในชีวิตของเรานะคะ ความดื้อของเราพระเจ้าก็ เอ่อ มองข้ามไปแล้วก็ยังทรงช่วยเรา แล้วก็เรียกเรากลับมาในหนทางของพระองค์นะคะก็อดไม่ได้นะ
อืม
ที่จะคิดถึงตรง ตรงนี้นะ เพราะเราก็อยู่ริมน้ำด้วยก็คิดถึงเหตุการณ์นี้นะคะ
อา
แล้วคุณรักอะคะ ชอบพระวาจาหรือว่าคิดถึงพระวาจาตอนไหนคะ
อ่า พอดีเมื่อกี้คิดถึงที่คุณทรงศักดิ์เล่าเรื่องของพ่อกับลูกเนาะ ก็เลยทำให้คิดถึงพระราชสัญญาเดิมอีกเรื่องนึงนะคะเรื่องของโทบิตนะคะ
ค่ะ อา อืม
ที่ อ่า โทบิตเนี่ยถูก อ่า มูลนกเนาะ
อืม
หยดใส่ตาแล้วทำให้ตาบอด แล้วก็ปรากฏว่าโทบิยาที่เป็นลูกชายเนี่ยก็
อืม
หาวิธีการรักษานะ ซึ่งทูตสวรรค์ของพระเจ้าเนี่ยก็บอกให้โทบิยาเนาะ อ่า จับปลาขึ้นมารักษาโทบิตนะคะแล้วก็ทำให้ตาของโทบิตเนี่ยกลับมามองเห็นได้อย่างเหมือน
อืม
เหมือนเดิมนะคะ
อา
ก็เลยคิดถึงเรื่องนี้ด้วยนะ
อือฮึ
อ๋อ
มีความเกี่ยวพันระหว่าง ลูกและบิดาเหมือนกันนะคะนะ
อ๋อ อย่างงี้นี่เองนะคะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นช่วงที่สำคัญของรายการของเรานะคะ ก็อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ จะได้คิดถึงพระวาจาของพระเจ้าไปด้วยกันนะคะ เมื่อคิดไม่เห็นปลา จริงๆก็ยังมีอีกหลายตอนเลยเนาะที่เกี่ยวกับปลาเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วท่านผู้ชมอ่ะคิดถึงพระวาจาของพระเจ้าตอนไหน อาจจะไม่ได้ตรงกับเราสองคน
ใช่
สามคนก็ได้นะคะแต่ว่าก็อยากให้คิดถึงพระวาจาของพระเจ้าไปด้วยกันนะคะ
อืม ค่ะใช่แล้วนะ
นะ
ค่ะ
แล้วก็กลับมาคุยกันต่อในช่วงที่สองของรายการนะคะ ในช่วงนี้ก็อยากจะ เอ่อ เน้นไปที่ชีวิตนะคะ อยากจะให้มาดูว่าพระวาจาของพระเจ้านี่เกิดผลในชีวิตของคุณทรงศักดิ์ยังไงบ้างนะคะ
อือฮึ
อย่างเช่น เอ่อ เมื่อกี้นี้ก็บอกแล้วนะว่าถ้าเกิดถามว่าตรงกับชีวิตตอนไหนก็คิดถึงเรื่องบุตรที่หายไปใช่ไหมคะ
อืม
แล้วยังมีตอนไหนอีกไหมคะที่รู้สึกว่าตรงกับชีวิตหรือมีผลต่อการดำเนินชีวิตอะค่ะ
ค่ะ
อืม พระวาจาที่ตรงกับชีวิตเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อ่า จะตรงมากๆก็คือว่าบางครั้งเนี่ยเรามองตัวเองเนี่ย
อืม
สูงกว่าคนอื่น
ค่ะอ
อัตตามันสูง
อืมอืมอืม
ืม
เรามองเห็นแต่ความดีของตัวเอง แต่ไม่มองความดีของเพื่อนซึ่งความดีขอ
อา อา
อืม
งเขาเยอะมากกว่าความไม่ดีอีกแต่เราทำไมไม่คิด
อื มอืมๆ
คิดมองตรงนั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกว่าสิ่งที่ผมประทับใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าพระเยซูเจ้าบอกว่าคุณจะลงโทษเขาให้คุณมองตัวเอง ถ้าคุณ
อืมๆ
อืม
คิดว่าคุณไม่มีความผิดคุณเอาหินขว้างทุ่มเขา
อาๆ
อืม
พอ พอรู้จัก อ่าพระวาจา
อ
อา
ตอนนี้ใช่
า
ๆ
ไหมครับ
หญิงผิดประเวณีนะ
ๆหญิงใช่
เออ
หญิง
ค่ะใครที่
ประมาณนั้น
ล่วงล่วงประเวณีใช่
ไม่ทำผิด
ใช่
ก็ให้เอาหินทุ่มเขา
อ
ใช่
เถอะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
า
ถึงได้บอกว่าบางครั้งเนี่ยเราคิดว่าคนนะ คน คนที่รู้จักอะ
ค่ะ
ทำไม่ดีต่อเรา เรารู้สึกว่าจะลงโทษเขาเออ
อา อื
แต่ไม่
อืม
มๆ
ได้มองว่าเราอะเคยทำไม่ดีกับเขาบ้างหรือเปล่า
อืม
อืม
นะฮะ เพราะฉะนั้นการจะตัด
ใช่
ตัดสินใจเนี่ยว่าคนไหนดีคนไหนไม่ดีเนี่ยให้มองตัวเองก่อน
อา
อืม
แล้วตัวเองถ้าเกิดเรามองตัวเองได้ชัด เราก็จะมองคนอื่นได้ชัดเพิ่มขึ้น
อืม
ใช่
นะครับ
คุณรักคิดถึงอีกท่อนหนึ่งเรื่องอะไรนะ
ฟังแล้ว เออ
ท่อนซุงนะกับ
ใช่
อ๋อถูกต้อง
อะไรเราไม่เรามองไม่เห็นเศษฟางเนาะ
ใช
เออ
แต่เราไป่เห็นท่อนซุงในในไปเห็นเศษฟางในในตาคนอื่นแต่ไม่เห็นท่อน
อา
ท่อนซุงในตาของตัว
ซุงที่อยู่ในตาของเรา
ประมาณนั้น
เอง
ประมาณนั้นครับ
เออนะ
ซึ่งมันก็จริงนะ บางครั้งเราก็มองแต่ว่าสิ่งที่คนอื่นทำกับเราเนาะแต่บางครั้งเราก็ลืมมองว่า
เออใช่
เฮ้ย แล้วเราทำอะไรต่อคนอื่นบ้างอะไรนะคะ
อืม
ใช่ใช่
แล้วก็ก่อนที่จะตัดสินอะไรใครเนาะ ก็อย่าลืมเราทุกคนก็มีความผิดเนาะ
ผิด มีความผิดทั้งนั้นแหละอืม
ใช่ค่ะ ให้พระเจ้าได้เป็นผู้ตัดสินดีกว่า เราจะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขด้วยนะ
ใช่ ถูกต้องครับ ถูก
ค่ะ
โอ้อันนี้ก็ดีมาก
ต้อง
ๆ เลย
ใช่
<chuckles>
นะคะ
ใช่รู้สึกจริงๆบอกว่าอะไรเป็นคนไม่สันทัดพระวาจาแต่เท่าที่
เลยนะคุย
ครูรักครูจอยเชื่อว่าเนี่ยมีหลายตอนมากเลยนะที่แบบว่าได้เออมาใช้ในชีวิตแล้วก็หรือว่าเกิดเหตุการณ์แล้วนึกถึงพระวาจาตอนนั้นได้นะคะ
เอามาใช้ในชีวิตไง อืม
อือฮึ
ทีนี้เราก็มาใกล้ตัวอีกนิดนึงนะคะใกล้ตัวคุณทรงศักดิ์เข้าไปอีกในเรื่องของเอ่อการดำเนินชีวิตพฤติกรรมต่างๆมีนอกจากพระวาจาที่ประทับใจและพระวาจาที่รู้สึกว่ามาเป็นชีวิตแล้วเนี่ยมีเหตุการณ์มีพระวาจาตอนไหนบ้างไหมที่รู้สึกว่ามาเปลี่ยนแปลง พฤติกรรมต่างๆของเราให้เราเป็นคนดีขึ้นที่พระวาจาพระเจ้าได้ช่วยขัดเกลาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ตรงนี้ผมบอกตรง ๆ ว่า นิสัยผมดั้งเดิมเนี่ย ผมเป็นคนขี้ใจร้อน
ค่ะ
อืม
ใจร้อนและมุทะลุมาก
อืม
อืม
<chuckles> พอด้วยอายุ อายุมากขึ้น
มากขึ้น
แล้วก็ในการที่ว่าเปิดพระวาจาดูบ่อยขึ้น
<chuckles> อ่า
อืม
มันคงแบบว่าพระ
ค่ะ
พระเป็นเจ้านะน่าจะ น่าจะชี้ทางผม
ค่ะ
อืม
ให้ผมเย็นลง
อื
แล้วพิจารณา
อืม
ม
ความผิดถูกต้อง อะไรที่มัน
อืม
อืม
ควรจะหยุดก็ต้องหยุด
ค่ะ
ไม่ใช่มุทะลุตอน
อ่
อา
ก่อนผมเป็นคนที่ว่า
า
ผมเล็ง เล็งปัญหา เอ๊ย เล็ง เล็งผลเฉพาะหน้า โดยไม่สนใจว่าอะไรจะเกิดขึ้นตามหลัง
ค่ะ อ่
อา
เป็
า
ไปที่เป้าหมายเลย
นเป็นคน
เออ
เป็นแบบนั้นจริง ๆนะ
อืม
ขอให้เป้าหมายสุดเถอะ
อืม
ไปก่อนเดี๋ยวอะไรจะเกิดขึ้นเดี๋ยวค่อยแก้กัน
อืมอืม อืม
อืม
ตอนนั้นเป็นอย่างนั้นจริง
อืม
บางครั้งเราก็ ก็มองที่เป้าหมายจนลืมแบบ ลืมที่จะคิดถึง
เหตุการณ์ต่างๆระหว่าง
เออหรือว่า
ๆใช่
นั้น
สิ่งที่มันเกิดขึ้นระหว่างทางเนาะ บางทีมันอาจจะกระทบใจใคร หรือมีผลกระทบอะไรไปบ้าง
เออ
แต่พอ
ใช่
ถึงเวลาเราก็คิดว่า เฮ้ย แต่ว่ามันสำเร็จ อะไรอย่างเงี้ยแต่จริง ๆ แล้วมันอาจไม่พอเนาะ
อืม
มันอาจจะต้องไปด้วยกัน
ใช่
อะไรอย่างงี้
ใช่
อืมก็แสดงว่าตอนนี้คือใจเย็นลงแล้วแล้วก็รอบคอบมากขึ้น
ใจเย็นขึ้น ก็
อืม
ก็นิ่ง นิ่งลงเยอะ
อืมแต่จริงๆมันก็มันก็สอดคล้องกับเมื่อกี้ที่พระวาจาตอนที่เมื่อกี้คุณทรงศักดิ์แบ่งปันนะที่ว่าเลยนะไม่ไม่ตัดสินคนอื่นเนาะ
แล้ว
อา
ไม่มองความผิดของคนอื่นเป็นเรื่องรุนแรงทั้งที่บางทีเราก็มีด้วยมันก็เลยสอดคล้องกันว่าเออชีวิตชีวิตที่มันเปลี่ยนแปลงมากขึ้นในทางที่ดีขึ้นเพราะว่าเราก็มองคนอื่นอย่างที่เห็นเห็นก็ในคนอื่นมากขึ้นอ่ะพูดง่ายๆ
ประมาณนั้น ใช่
อืม
อาครับผม
เนาะอืม
แล้วก็ประสบการณ์ชีวิตอะค่ะ ประสบการณ์ชีวิตของเรารวมถึงการที่เรายอมรับพระวาจาของพระเจ้าเข้ามาให้เติบโตในชีวิตของเราอะ
อืม
ก็จะทำให้เรา พูดง่าย ๆ ว่าจะทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้น อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่
ต้องครับ
มันก็เลยทำให้แบบว่า
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะ เราไม่ได้โตขึ้นแต่อายุตามตัวเลขเนาะ
เออเออ
แต่ว่าชีวิตเราก็จะ
อืม
ชีวิตจิต
สวยงามขึ้นด้วยนะคะ
ครับผมครับผม
ใช่ใช่
มันจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ค่ะ สุดท้ายก็อยากจะให้คุณทรงศักดิ์จะได้เชิญชวนท่านผู้ชมนะคะ จะได้อ่านพระวาจาของพระเจ้า แล้วก็รักพระวาจาของพระเจ้าเหมือนกับที่คุณทรงศักดิ์ได้ประสบนะคะ
โอเค ยินดีครับ อ่า ผมไม่ใช่กูรูนะครับที่จะมาสอนใครให้อ่านพระวาจา
อา อืม
แต่อยากจะ สะกิดใจคุณนิดนึงนะครับว่าในแต่ละวันเนี่ยพระเป็นเจ้าประทานชีวิตให้เราเนี่ยวันละยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากัน
อืม ค่ะ ใช
อืม
่
เราทำกิจกรรมของเราเนี่ยมากมาย
อืม
ถ้าคิดว่าจะอ่านพระคัมภีร์นะครับอ่านพระวจาเนี่ยคุณเริ่มจากขอห้านาทีก่อน
อืม
อืม
นะครับขอห้านาทีเปิดดูเปิดบทไหนก็ได้แบบผมเนี่ยเปิดได้บทนั้นอ่านบทนั้น
ค่ะ อืม อ่านแบบนั้นเลย
นะครับอย่าไปคิดว่าเราจะต้องไล่จากนักบุญมาระโกลูกายอน
อ
อ
ไม่ต้องเลย
าๆ
า
ๆ
คุณอยากเปิดดูอะไรเปิดไปเลยขอให้คุณมีพระคัมภีร์เพียงเล่มเดียว
อืม
อืม
ค่ะ
นะครับและการอ่านเนี่ยอย่าไปคิดจริงจังว่าฉันจะต้องอ่านแล้วจะต้องรู้ไม่เลย
อืม ค่ะ
อืมอืม
คุณอ่านแบบเพลิดเพลินแบบศึกษาประวัติศาสตร์ก็ได้
อืม
อืม
นะครับสิ่งที่ผมไม่การันตีว่าคุณจะได้อะไรนั้นผมบอกไม่ได้คุณจะได้อะไรต่อเมื่อคุณทำอย่างต่อเนื่องพระเป็นเจ้าจะบอกท่านบอกคุณเอง
อืม
ว่าคุณได้อะไรจากการอ่าน
ค่ะ
อืม
พระเป็นเจ้าจะทรงบอกเอง
อืม
และอย่าคาดหวังอะไรนะครับว่าฉันอ่านแล้วจะต้องได้
อืม อา
พระเป็นเจ้าจะประทานให้เมื่อไหร่นั้นขึ้นอยู่กับความเหมาะสมที่พระองค์จะประทานอย่าไปคาดหวังว่า
อืม
อืม
ฉันขอแล้วจะได้
อืม
แต่คุณต้องกล้าขอแต่อย่าคิดว่าจะได้แ
อืม
อืม
ค่ะ
ล้วแต่พระองค์จะประทาน
อืม
อืม
เวลาที่เหมาะสมมาให้
อ
อื
ฝากไว้เท่านี้คืรับ
ม
ม ค่ะ นะคะ อย่างน้อยที่สำคัญเลยก็คือให้อ่านพระวาจาก่อน ให้เปิดพระคัมภีร์ก่อนนะ
ใช่ค่ะ
ให้มีพระคัมภีร์และเปิดพระคัมภีร์ ส่วนคำตอบที่เราจะได้จากพระเจ้านั้นก็คือเป็นพระองค์ที่จะประทานให้กับเรา
ถูกต้องครับ
ใช่ก็การอ่านพระวาจาก็เป็นการที่เราให้พระเจ้าพูดกับเรานั่นเองนะคะนะเนาะ
นั่นเองนะคะ อาใช่ค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณทรงศักดิ์นะคะ ทางรายการก็มี
เช่นกันครับ
ของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะคะ
นี่นะคะ
โอเค
จะมอบให้
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณที่ให้
ค่ะ
เลยครับขอบคุณครับ
เกียรติมาพูดคุยกับพวกเรา
พยายามจะหานักบุญโดมินิกซาวิโอ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
แล้วหาไม่ได้
เหรอ
<laughs> ก็มอบพระเยซูเจ้าพระฤทัยให้นะคะ
อืมพระเมตตา
อ๋อเช่นกันครับเช่นกันครับอันนี้
ใช่เอ่อพระ
ค่ะ
ก็ตั้งแต่มาอยู่ผมก็สวดพระเมตตาตอนบ่ายสาม
อื
อ
ม
เลิกอยู่กรุงเทพไม่เคยเลย
า อ
อืม
บอกตรง
อันนี้เหมือนืกับพระจัดสรรเนาะ
ม
ๆอ่าครับผม
พระเมตตา
พระเมตตามาให้นะคะ
ครับผม ครับผม
โอเค
อาค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับขอพระเมตตานะครับอวยพรคุณครูทั้งสองและ
นะคะ อ
ค่
ทีมงานนะครับ
ืม
ะ
ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
คะ
ผม
นะคะ
และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ได้ติดตามรับชมรายการของเรานะคะ ฝากรายการเช้าวันเสาร์เราคิดถึงพระวาจาไว้ในหัวใจของทุกท่านด้วยนะคะ อยากให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ถ้าเราคิดว่าพระวาจาหรือว่าตอนนี้นะคะ ที่เราได้ชมเนี่ยดีได้ให้ข้อคิดสะกิดใจกับเราก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนหรือว่าคนที่คุณรักได้ชมรายการของเราด้วยนะคะ
อืม ใช่นะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ เราสามคนนะคะ ครูจอย ครูลักษณ์นะคะ คุณทรงศักดิ์ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ เสาร์หน้านะคะ แขกรับเชิญจะเป็นใครนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
อืม
หรือ Subscribe นั่นเอง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมติดตามของรายการของเรานะคะ สิบโมงถึง สิบโมงครึ่งนะคะเวลาดีในเช้าวันเสาร์เราคิดถึงพระวาจา
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อน ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นำพระวาจาสู่ชีวิตนำพระคริ
สวัสดีครับพี่น้องครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรายการนะครับในช่วงสุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากนะครับเรื่องเกี่ยวกับอ่านพระวาจาของพระเจ้านะครับอย่าคิดว่าอ่านแล้วเราจะได้อะไรจากพระองค์นะครับอย่าคาดหวังพระองค์จะประทานเมื่อถึงเวลาที่ถึงเวลาให้กับท่านนะครับแบบผมเนี่ยผมไม่ได้เจตนาที่ว่าจะต้องอ่านทุกเรื่องนะครับผมเปิดอะไรได้อ่านทันทีณบทนั้นนะครับอยากจะขอบคุณท่านที่นะครับอ่านอย่างประจำอยู่แล้วนะครับจงอ่านต่อไปส่วนพี่น้องที่จะเริ่มนะครับขอใช้เวลาแค่วันละห้านาทีนะครับเริ่มอ่านและท่านจะรู้ว่าอ่านแล้วท่านจะได้อะไร นะครับสิ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือว่าอย่าประมาทกับเวลาพระเป็นเจ้าประทานชีวิตให้เราวันละยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่สุดท้ายพระองค์จะประทานให้กี่ปีเราไม่ทราบเพราะฉะนั้นจงทำทุกวินาทีให้เกิดประโยชน์อยู่ใกล้พระให้มากที่สุดขอพระให้มากที่สุดพระจะให้หรือไม่ให้แล้วแต่ท่านจะประทานนะครับขอฝากไว้เท่านี้ส่วนนะครับในเรื่องของส่วนรวมนะครับวัดบางน้อยวัดนักบุญกาเยตาโนแห่งนี้นะครับจะทำการฉลองในปีนี้คือวันอาทิตย์ที่เจ็ดเวลาบ่ายสองนะครับ สิบสี่นาฬิกาถ้าเป็นไปได้นะครับขอนะครับขอกำลังกายกำลังใจมาร่วมฉลองกับพวกเรามาร่วมนมัสการท่านนักบุญกาเยตาโนและอดีตพระสังฆราชปาซอตตีนะครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณด้วยใจจาก สัตบุรุษวัดบางน้อยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
มากมายในชีวิต